อะไรอยากรู้มองอะไร มีอะไรให้เธอมอง
เออเอออ่ะอันนี้เป็นที่มานะคะของงานสละโสดมีปาร์ตี้สละโสดก่อน
อืม
อ่า
ด้วยเพื่อนๆจัดให้เซอร์ไพรส์ไหม
ค่ะ
เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่เรานึกว่าเรามีงานคอนเสิร์ตก็ไปที่โรงแรมเรเนซองส์เราก็คิดว่าโอเคเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปที่ห้อง
อืม
ballroom
อืม
เสร็จพี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องขึ้นไปพักก่อนเพราะต้องกินข้าวก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ขึ้นงานมัน
อืม
late เดี๋ยวก็ขึ้นไปข้างบนก็โอเคจะกินอะไรดีเปิดมาก็เป็นห้องแบบสวยมากเป็นโต๊ะยาวแล้วเสร็จก็ปุงปัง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 แบบเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยตกใจแล้วเซอร์ไพรส์แล้วก็
อืม เหรอ
ทุกคนก็ออกมาแบบใส่เป็นชุดสีแดง
พร้อมกับหน้ากากทุกคนใส่หน้าเป็นแมทธิวหมดเลยอ่ะ
แล้วเขาเขาไปเอาหน้าพี่แมทมาจากไหนอ่ะ
แบบหลายแอค
เออ
เขาก็เขาก็เตรียมกันแล้วก็ให้พี่แมทแบบถ่ายแบบเป็น
ด้วย
act ออกมาแล้วเขาก็ไปปริ้นแล้วก็ติดกาวทีหลัง
โอ้โหเนาะอุตส่าห์ทำ
อ๋อ นี่คือเพื่อนๆทำให้หมดเลยโอ้
เพื่อนๆทำให้
ใช้ไม้ไอติมด้วยไงที่สำคัญ
น่ารักเนาะ
แล้วสมุดเนี่ยค่ะนี่คืออะไรคะเนี่ยเห็นบอกว่าลิเดียประทับใจ
เออนี่สมุดอะไร
คือเพื่อนๆเขาทำแบบเขาเตรียมงานกันมานานมากแล้วก็แอบไปมี
สมุดนี้มาก
meeting กันหลายรอบมากเพื่อจะเตรียมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมีหน้าหนึ่งแต่ละคนเขาก็แปะรูปแล้วก็มีแบบ
มีคำพูด
เออ
message ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีรูปตั้งแต่แบบสมัย
อืม
baby อะไรเพื่อนเพื่อนเขาก็บินกลับมาจากอเมริกาเพื่อมา
โอ้โห
โอ้ใช่เพื่อนเข้ามาเยอะ
งานเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ลิเดียชอบมากซึ้งมากเลยเหรอลูก
ให้ น่ารัก
ร้องไห้ไหมร้องไห้ไหม
ก็ร้องไห้ก็คือเขาก็เปิดดูทีละหน้าแล้วก็โอ้โหแบบคือเขาใช้เวลาในการมานั่งทำตั้งใจมากกว่าจะหารูปแต่ละรูปกว่าจะมานั่งแปะ
อืม
แล้วมารวบรวมใน story ด้วยเนาะ
นั่งหา prop อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่
คือเราก็ซึ้งอะว่าแบบเออเขาแบบอุตส่าห์ทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนใส่ใจเนาะ
นึกถึงสมัยแบบว่าจะออกจากโรงเรียนแล้วมี friendship อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ใช่
มาที่งานนี้
จัดเต็มมาก
after party ที่แซ่บมาก ๆ อันนี้ต้องบอกว่า exclusive ด้วย เพราะว่าต้องมีบัตรนะคะมันสยิวมากธีมอะไรธีมธีมอะไรเล่าสิ
อืม เหรอ อายะ
ชื่อเดียสลันรัตน์ชื่อพี่
อ่า
ค่ะ
แมทคือแมทธิวก็เลยกลายเป็น S and M
อ่า
แล้วพอดีว่า S and M ช่วงนั้นหนังเรื่อง Fifty Shades of Grey ออกพอดีมันก็เลยเหมือน
แน่
กำลังดัง
กับว่า
นี่ไง
นะ
กำลังมาก็เลยเป็นโซ่แส้กุญแจมือแบบ
อ่ะ
เป็นปลอกคอแล้วให้จูงได้อะไรอย่างเงี้ย
ไปหากันมาจากไหนเนี่ยแบบพวก
ไปหา prop จาก
ไปหาซื้อ
นี้เนาะ
ไหนลิเดีย
prop กันก็มีแส้
อืม
แม่ แม่แต่งเป็นอะไร
ไหนไหนรูปแม่ไหนรูปแม่
คือตอนแรกเดียคิดว่าแม่จะไม่ได้มาร่วมงาน after party เพราะเดียบอกแม่แม่นี่เป็นงานของเด็กๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เขาจัดเสื้อผ้ามาพร้อมเต็มมาก
เต็ม
แม่หาชุดเองด้วยใช่ไหม
แม่หาชุดเองแล้วใส่กางเกงหนังมาเองคอเซ็ตมาเองแล้วแบบโอ้โหแม่
โอ้
คนหนึ่งเนี่ยตกใจมากคือชุดของพี่แมทยังไงเล่าหน่อย
จริง เพราะชุดพี่แมทเราก็คิดว่าเออคงแบบแค่ใส่สูทอะไรมาคงไม่ได้เปลี่ยนแต่พี่แมทก็ไปเช่าชุดมาเลยแล้วก็เป็น
อืม
อ๋อ
ชุดหนังแบบว่าเป็นกางเกงรัดแบบรัดมากกางเกงหนังแล้วก็แบบโอ้โหแบบตกใจมีหมุดอะไรแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ
จริง ตกใจอ่ะ เดียก็ไม่น้อยหน้านะคะ เซ็กซี่เหมือนกัน ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนตัวนี้
ฟื้นมา ทางทีม Angelis Ballet ทำให้เหมือนกันแล้วคอนเซปต์เขาน่ารักมากคือเขาก็บอกว่าคือณ
อืม
moment ที่แบบจะเป็นเจ้าสาวเนี่ยมันจะรู้สึกแบบตื่นเต้นเหมือนมีผีเสื้ออยู่ในในท้องเราเป็น
อืม
พันๆตัวอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำชุดที่เป็นหางยาวแล้วก็
Butterfly Effect
มีผีเสื้อติดอยู่ หนึ่งพัน ตัวจริงๆ
เฮ้ย
อลังการมากหางแบบผีเสื้อเต็มไปหมดเลย แล้วก็ต้องขอบคุณทางทางทีมที่เขาน่ารักมาก เขาก็คิดคอนเซปต์มาให้ แล้วก็ทำชุดขึ้นมาให้
น่ารักสวย
เหมือนเรียกว่างานนี้นะ ทั้งเจ้าภาพทั้งแขกนะไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลอยเชอร์มานใช่ไหมแอรินนะคะ แล้วก็ปูปยา แล้วก็มีต้นหอมโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะ คืนนั้นเลิกกี่โมง แล้วสลบหรือเปล่าขึ้นไปห้องทำอะไรกันนะ
สลบ วันนั้นเลิกประมาณตีสามตีสี่ได้อะ
ดึก
มาก แต่ว่าคือเดียก็ขึ้นไปบนห้องก่อนสลบก่อนเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
ชุดนั้นเลย
น้ำท่าไม่อาบเลยหลบสลบเลย
สลบเลยตื่นมามัสคาร่าขนตาอยู่
สวยเด้งเลยนะ
ตอนนี้ถือว่าเราผ่านละเราผ่านงานมาแล้ว และเป็นงานที่เราได้ดังฝัน ทีนี้อยากให้แนะนำคนอื่นถ้าเขาจะแต่งงานบ้างเนี่ย
เตรียมงานแบบเนิ่นๆจะดีมาก มันจะได้ไม่มาแบบฉุกละหุกในนาทีสุดท้ายอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆ
ไฟลนก้น
จริง ๆ ไฟแบบรู้สึกขนาดมีเวลาเตรียมปีหนึ่งรู้สึกว่ามันจะทันไหมนะมันจะทันไหมถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็น่าจะดีอะไรเงี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเราลนตอนตอน
และอีกอันแถมให้แถมให้
ค่ะ
พอเวลาเราประชุมทีมแล้วเนี่ยสรุปแล้วให้ขาด อย่าโลเล
ใช่ใช่
เพราะไม่งั้นไปเปลี่ยนอะไรใกล้ๆวันนะ คนจัดงานเขาปวดหัวเดี๋ยว
สุดท้ายก็งานแต่งของน้องก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะโอ้โหสวยงามมากอลังการมาก ทีนี้ชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยพอได้เป็นเมียจ๋าเต็มตัวแล้วเป็นไงบ้างน้องลีเดียเล่าพี่ฟังซิคุ้มค่ากับสิบปีที่เราคอยไหม
ก็จริง ๆ แล้วเอาจริง ๆ เลยก็
แยกบ้านหรือยังแยกบ้าน
แทบจะไม่ได้เจอกันเลย ช่วงนี้เพราะว่าหลังจากหลังจากงานเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบกลับไปทำงาน เพราะเหมือนเราหยุดมาแบบอาทิตย์หนึ่งเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ใช้แบบชีวิตคู่อะไรสักเท่าไหร่
แล้วจะแยกบ้านยังไงแยกไหม
ก็ก็เหมือนเดิมค่ะ
ทำบ้านเอง
เพราะว่าก็ก็แล้วแต่สะดวกคือตอนนี้มีอยู่ สาม ที่ก็แล้วแต่ว่าวันนี้ทำงานในสุขุมวิทก็ไปอยู่ในคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าวันไหนก็อยู่ค่ายมวยก็อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮันนีมูนอะฮันนีมูน
ฮันนีมูนคงยังอะค่ะอีกสักพักหนึ่ง
เคลียร์งานก่อน
ลูกอะลูกอะลูก
โอ้โหฮันนีมูนยังไม่ไปใจไปลูกละ
น่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งได้
เธอทำอะไรกันนะป้าเนี่ยตั้งแต่แต่งงานกันมา
เดี๋ยวเองพี่แม่
ทำเชื่อว่าวันนี้นะคะสาวๆ หลายคนค่ะ คงได้ไอเดียในการวางแผนการจัดงานแต่งงานกันจากเจ้าสาวสุดสวยคนนี้นะคะ
เยอะเลย มีตัวอย่างให้ดูแล้วนะเลือกเอาเลือกเอาจะเอาแบบไหนก็ทำไป
วันนี้ต้องขอขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
อะไรตก
ทำไมจะเอาไปจริงๆใช่ไหมนะ
ก็พี่บ๊อบ
เอาแซ่ไปอีกพี่บ๊อบบี้ชอบความเจ็บปวด
เจ๊ลองทำสิเจ๊ลองทำสิ
เอาลีลาด้วยค่ะเสียงเสียง
ทำไมฉันต้องทำตามเธอทุกอย่าง
แล้วบอกนะพูดสิพูดสิพูดรักฉัน
บอกเอาเทียนมา
พี่จะทำเมื่อไหร่บอกผมจะจ้างช่างตากงตากล้องวิดีโอไปเลย
ไอ้พวกโรคจิต
เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อ้าวนี่ต้องขอบคุณน้องเดียมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาแล้ววันนี้นะคะกลับมาพบกันใหม่กับสมาคมเมียจ๋านะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังป่าสรยุทธ์นั่นเอง ส่วนพรุ่งนี้ค่ะ เราจะมาเปิดอกพูดคุยนะคะกับสาวสวยที่มีแฟนเป็นซุปตาหล่อขั้นเทพกันนะคะอ่าจะเป็นใครรับรองแซ่บซีดแน่นอนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Oh.
พ่อเองก็ไม่ได้ปลื้มพี่โดมตั้งแต่แรก
คือให้ออกจากค่าย
ถ้าไม่หยุดคบลูกเขาเนี่ย
จะหยุดหายใจ พอไปถึงวันนั้นพ่อก็พูดเลยว่าโดมไม่ต้องเรียกพ่อหรอกเรียกพี่แล้วกัน
โพลิพัทจัดให้